โอ้ยจะระเบิดแล้วโว้ย รอบนี้ได้ตัวใหญ่เว้ย ดิ้นจัง ทำอะไรกินดีวะเนี่ย
พี่เมย์ทำอะไรอ่ะ อุ้ยไปได้มาจากไหนเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่มาก
ตกมาวันเนี้ยตัวใหญ่นะเว้ยได้สองมื้อนั่นแหละมั้งเนี่ย
พี่นี่ตกเองเลยเหรอ
เออ
พี่เอาอีกแล้วเหรอ พี่จะฆ่ามันเหรอ
ทำไมอ่ะก็ทำมาตั้งหลายทีแล้วเปล่าวะ
พี่หนูเพิ่งรู้มาว่ามันไม่โอเคเลยนะทำแบบเนี้ยพี่ไปเบียดเบียนมัน พี่ไปทุบหัวมัน พี่ไปฆ่ามันอย่างเงี้ย มันจะเป็นกรรมติดตัวเรานะ
แล้วไงมันก็เป็นของกินปะวะมันจำเป็นต้องเป็นของกินก็มันเกิดมาเป็นปลาปะวะ
อย่าทำ อย่าทำเลย อย่าทำเลยพี่ พี่แต่ว่ามันเป็นกรรมนะ หนูเพิ่งรู้มาเนี่ย ว่ามันจะทำให้เราอ่ะแบบปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย ปวดหัวมากๆเลยนะ
แล้วยังไงอ่ะก็เป็นอาหารปะวะโอ้ย
ก็แล้วแต่นะพี่จะกินพี่จะกินพี่ก็กิน
แล้วแต่
พี่จะทำพี่ก็ทำหนูไม่ทำนะหนูไม่ทำ
ตุบตุบว่ะ อากาศร้อนเหรอ ปวดหัวว่ะ โอ้ย ปีนี้มันออกเยอะจังเลยวะ น่าเอาไปแกงส้ม ปวดหัวจังวะ ใส่จะร้อนมั้ง ไปพักสักหน่อยดิ ไม่หายสักที
พี่เป็นไรเนี่ย
ปวดหัว
อะไรยังไม่หายอีกเหรอพี่เป็นมาเป็นเดือนๆแล้วเนี่ย
เออ ไม่รู้เหมือนกันร้อนมั้ง
ไปหาหมอไหม
เดี๋ยวก็หายแหละ
จำที่หนูบอกได้ไหมที่พี่อ่ะไปทุบหัวปลา
โอ้ย ก็เป็นอาหารปะวะก็ต้องเอาไว้กินปะวะ
พี่พี่ลองคิดดูนะเราไปทุบหัวเขาอ่ะแล้วคือ เขามันก็เหมือนกับที่เขาอ่ะจะมาทุบหัวเราอ่ะ มันก็เหมือนกันอ่ะพี่ บอกแล้วว่ามันจะเป็นกรรมตามติดกันมาเนี่ย วันหลังหนูพูดอะไรพี่เชื่อหน่อยเถอะหนูเตือนอะไรอ่ะพี่เชื่อหน่อยได้ไหม เดี๋ยวหนูไปอาบน้ำแต่งตัวพี่รอตรงเนี้ยเดี๋ยวหนูไปหาหมอโอเคไหม
เออเออ โอ้ยจะระเบิดแล้วโว้ย